นับตั้งแต่อดีตทหารของประเทศไทยเราสร้างคุณงามความดีให้กับประเทศมากมายไม่ว่าจะเป็นการปกป้องประเทศจากเหตุการณ์หลายๆอย่างตัวอย่างเช่นสมรภูมิช่องบกที่ทหารไทยสู้กับพวกเวียดนามเหมือนตบเด็กหรือแม้แต่ข้อพิพาทอินโดจีนที่ประเทศไทยไล่ทหารฝรั่งเศสออกไปได้อย่างง่ายดายไม่เว้นแม้แต่การรบนอกประเทศที่ประเทศไทยส่งทหารไปช่วยรบในประเทศต่างๆตัวอย่างเช่น สมรภูมิเดือดบนเขาพอกชบในสงครามเกาหลีที่กองพันพยักน้อยสร้างชื่อเสียงเรื่องลือไปทั่วโลกโดยการต่อสู้กับกองทัพคนจีนนับพันนับหมื่นโดยทหารเพียงไม่กี่ร้อยเท่านั้นจนสหรัฐอเมริกาเอ่ยปากชมไม่หยุดแม้กระทั่งเกาหลีใต้ก็ยังสร้างอนุสาวรีย์เพื่อลำลึกถึงความกล้าหาญของทหารกล้ากองพันพยักน้อยที่จังหวัดขยองกีไว้ให้ด้วยและก็นั่นแหละครั้งนั้น ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยที่เราส่งทหารไปรบในฐานะสหประชาชาติเป็นครั้งแรกแต่นั่นเป็นเพียงแค่ครั้งแรกแต่ไม่ใช่ครั้งเดียวนับจากนั้นประเทศไทยก็ได้ส่งทหารของตัวเองไปช่วยรบในเหตุการณ์ต่างๆและเหตุการณ์สําคัญอีกครั้งหนึ่งที่ทั่วโลกต่างยกนิ้วโป้งให้กับทหารไทยก็คือการที่กองทัพบ,บกของเราประทะก,กับโจรสลัดโซมาเลียและปราบพวกมันได้อย่างราบคาบเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ10ปีก่อน ในช่วงปี2553ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่โจรสลัดโซมาเลียออกอา,าวาสอย่างหนักสร้างความเสียหายให้กับเรือสินค้าทั่วโลกจนถึงขนาดที่ว่าสหาภาพ UN หรือสหประชาชาติต้องยกเรื่องนี้ให้เป็นวาระของโลกเลยทีเดียวมีหลายชาติมากมายที่เป็นสมาชิกสหประชาชาติร่วมกระปาบปรา,ปามโจรสลัดโซมาเลียและประเทศไทยที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหประชาชาติก็ได้ส่งทหารไทยเรา ออกไปท่องโลกเพื่อปราบปรามโจรสลัดโซมาเลียด้วยซึ่งกองทัพเรือไทยได้จัดเรือหลวงซิมิลันและเรือหลวงปัตตานีไปปฏิบัติการร่วมกับกองกาลังผสมของเรือรบนานาชาติซึ่งผู้บัญชาการทัพบ,บกในสมัยนั้นได้มอบหมายให้พลเรือตีชยยัยศสุนทรน,นากเป็นผู้บัญชาการหมู่เรือปราบปรามโจรสลัดและให้เป็นผู้บังคับบัญชาการในการปฏิบัติการครั้งนี้การปฏิบัติการครั้งนี้ ดำเนินการภายใต้กรอบความร่วมมือของกองกําลังผสมนานาชาติทางทะเลมีประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นําในการดําเนินการและการปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่1ตุลาคมจนถึงวันที่30พฤศจิกายนของปี2553มีเรือสินค้าผ่านพื้นที่ลาดตะเวนมากกว่า1,700ลำซึ่งชาติไทยได้คุ้มครองเรือสินค้าไปมากกว่า12ลำและมีอยู่5ลำที่เป็นเรือสินค้าที่มาจากประเทศไทยด้วย และเรือสินค้าที่เรือหลวงปัตตานีและเรือหลวงสิมิลันได้คุ้มกันนั้นมีมูลค่ามากถึง1,000ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาซึ่งทหารโจรสลัดยึดไปได้แล้วล่ะก็จะต้องสร้างความวุ่นวายให้กับเศรษฐกิจโลกอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวซึ่งในช่วงเวลานั้นก็มีเรือสินค้ามากกว่า23าลำที่ถูกโจรสลัดโซมาเลียยึดไปได้แต่จากการรายงานของสหรประชาชาติการทํางานของกองทัพเรือทําให้สหรประชาชาติทึ่งไปตามๆกัน เพราะว่ามีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่ทําให้สหาประชาชาติถึงกับต้องเอ่ยปากชมกองทัพเรือไทยเลยทีเดียวในวันที่23ตุลาคมของปี2553เรือหลวงซิมิลันได้ตรวจพบเรือเล็กติดเครื่องยนต์ลำหนึ่งกำลังแล่นเข้ามาใกล้ๆกับเรือขนสินค้า MV m i l y ซึ่งเรือหลวงซิมิลันได้ให้การคุ้มกันเรือสินค้าลำนี้อยู่เรือหลวงซิมิลันเลยรีบเข้าไปสกัดกั้นเรือลำนั้นไว้และพบว่า เป็นชายชะกันชาวโซมาเลีย8คนมีพฤติกรรมค้ายโจรสลัดมากจนผิดปกติแถมที่สําคัญเรือลานั้นยังไม่มีอุปกรณ์ในการทําประมงเลยแม้แต่นิดเดียวแต่กลับพบตะขอที่พวกโจรสลัดใช้ปีนขึ้นเรือเป็นประจําซึ่งนั่นเป็นครั้งแรกที่กองทัพเรือไทยได้เข้าจับโจรสลัดโซมาเลียได้หรืออีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อวันที่28ตุลาคมของปีเดียวกันตอนนั้นเรือหลวงสิมิลันกําลังคุ้มกันเรือสินค้านานาชาติ ขนาดใหญ่มากถึง9ก้าลำภายในอ่าวเอเดนด้านทะเลแดงเพื่อไปส่งปากอ่าวมหาสมุทรอินเดียที่ห่างจากฝั่งประเทศโซมาเลียเกือบเกือบร้อยไมล์ทะเลและได้รับแจ้งว่ามีเรือเร็วติดเครื่องยนต์กําลังตรงไปยังเรือสินค้าสัญชาตินอร์เวย์และมีชาวโซมาเลียมากถึง6คนกําลังถืออาวุธหนักอยู่ในมือด้วยทางกองทัพไทยจึงรีบส่งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นเฮลิคอปเตอร์บินไปสกัดกั้นเรือลำนั้นทันทีขณะเดียวกัน โจรสลัดก็โยนอาวุธทิ้งทะเลพร้อมกับเร่งเครื่องเรือเพื่อหลบหนีทันทีแต่ว่าทหารปฏิบัติการพิเศษได้ยิงปืนคนดักหน้าเรือลำนั้นไว้ก่อนที่จะลงไปตรวจสอบและพบว่าเรือลำนั้นถูกพ่นหมายเลข N136 และเป็นเรือของโจรสลัดที่กองทัพสหรัฐเคยตามล่าอยู่นั่นเองจนกระทั่งวันที่สพฤศจิกายนเรือประมงสิริชัยนาวา11ได้ถูกโจรสลัดโซมาเลียยึดเรือไว้ บริเวณห่างจากชายฝั่งประเทศเยเมนประมาณ11ไมล์ทะเลซึ่งตอนนั้นเรือหลวงซิมิรันอยู่ห่างราวๆ3 3 0ไมล์ทะเลและได้รับแจ้งว่าโจรสลัดกลุ่มนั้นพยายามให้เรือประมงของไทยแล่นไปยังประเทศโซมาเลียซึ่งเรือของกองทัพยเยเมนได้ติดตามเรือประมงลำนั้นไปและพบว่าเรือประมงของประเทศไทยถูกโจรสลัดยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจนสุดท้ายทางกองทัพเรือของประเทศเยเมนก็ได้ยิงปะทะกับโจรสลัดกลุ่มนั้น จนทาให้เรือเกิดไฟไหม้และจมลงไปในที่สุดก่อนที่เรือหลวงปัตตานีจะมาได้อย่างทันการได้ทําการช่วยเหลือผู้ที่จมน้ําไปได้ถึง23คนซึ่งมีคนไทย7คนและมีชาวกัมพูชา15คนคนประเทศเยเมน1คนและสูญหายไป5คนความจริงแล้วพเลเรือตีชัยยศได้เล่าว,ว่ากองทัพเรือไทยได้จมเรือโจรสลัดโซมาเลียไปก็หลายลำอยู่ไม่น้อยแต่ว่ามักจะไม่ได้ออกข่าวและไม่ได้จับอย่างเป็นทางการมากนัก เพราะว่าปกติแล้วการตามล่าโจรสลัดโซมาเลียประเทศส่วนใหญ่จะไม่จับพวกเขาไปขึ้นศาลหรือเอาไปขังคุกเพราะว่าจับไม่ได้ต่างหากพอเมื่อไปถึงตัวขนพวกนั้นก็จะโยนอาวุธทิ้งทําให้ไม่มีหลักฐานว่าพวกนั้นเป็นโจรสลัดจริงๆเพาะง้นส่วนใหญ่แล้วเวลาเจอโจรสลัดอยู่ใกล้ๆประเทศส่วนใหญ่จะสาดกระสุนใส่เพื่อให้เรือลํานั้นพังเละเทะและให้พวกโจรสลัดจมน้ําตายไปเลยตลอด130บวัน ที่เรือหลวงซิมิลันและเรือหลวงปัตตานีทําหน้าที่ในฐานะสหประชาชาติแม้จะเป็นการปฏิบัติงานนอกประเทศตัวเองมากกว่า4,000ไมล์ทะเลแต่ก็สามารถทําหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมและไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ทหารไทยที่ออกไปปฏิบัติการนอกประเทศจะทําให้ประเทศไทยขายหน้าและยังสร้างผลงานให้เป็นที่ประจักษ์ต่อชาวโลกอยู่เสมอ